ธรรมะบนเขา ตอนแก้คำสาปขอกราบอนุโมทนาสาธุ ท่านพระอาจารย์สุชาติอภิชโต วัดญาณสังวราราม จังหวัดชลบุรี มีชาวต่างประเทศอยู่ท่านหนึ่ง ได้มาปรารถขอพร ให้กับลูกของหลานสาว ที่เพิ่งเกิดมา ก็ไม่รู้ว่าจะให้พรอย่างไรดี เพราะว่าคนที่มาเกิดนี้ ก็เป็นเหมือนคนที่ถูกสาป ถูกสาปให้มาแก่ ถูกสาปให้มาเจ็บไข้ได้ป่วย ถูกสาปมาให้ตาย เหมือนกับคนที่ถูกศาลตัดสินประหารชีวิต ไม่ทราบว่าจะให้พรให้เขาเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละได้อย่างไร เพราะชีวิตของเขานั้นจะต้องไปสู่ความแก่ ไปสู่ความเจ็บ และไปสู่ความตาย การจะให้พรกับคนที่ถูกสาปนี้จึงทำได้ยาก ทำไปก็ไม่ได้ เพราะความจริงมันถูกสาปให้แก่ ให้เจ็บ ให้ตายกันนั่นเอง มีวิธีเดียวเท่านั้น ก็คือสอนเขาไม่ให้มาเกิด ถ้าไม่มาเกิด ก็จะไม่ต้องมาแก่มาเจ็บมาตายกัน แล้วการที่จะไม่มาเกิด ก็ต้องหยุดเหตุที่ทำให้มาเกิด เหตุที่ทำให้มาเกิด ก็คือความอยากต่างๆ ความอยากในรูป เสียง กลิ่นรส โผฏฐัพพะ เรียกว่ากามตัณหา ความอยากมีอยากเป็น เรียกว่าภวตัณหา และความอยากไม่มีอยากไม่เป็น เรียกว่าวิภวตัณหา ความอยากทั้งสามประเภทนี้แหละ ที่เป็นผู้สาปให้พวกเราทั้งหลายมาเกิดกัน มาเกิดแล้วก็สาปให้พวกเราต้องมาแก่มาเจ็บและมาตายกัน ถ้าพวกเราอยากจะได้พรที่พระให้กัน คือให้มีความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ เราก็ต้องหยุดการเกิดให้ได้ ด้วยการละความอยากทั้งสามประเภทนี้ วิธีที่จะละความอยากทั้งสามประเภทนี้ ก็ต้องละด้วยการเจริญทาน ศีล ภาวนานี่เอง ทานศีลภาวนานี้ เป็นเครื่องมือที่จะละความอยากต่างๆได้ และเมื่อละความอยากได้ ก็จะยุติการมาเกิดได้ เมื่อยุติการมาเกิดได้ ก็จะไม่มีความแก่ ความเจ็บ ความตายกันอีกต่อไป นี่คือวิธีที่จะให้พร แต่ผู้ที่จะรับพรนั้น ต้องเป็นผู้ให้พรกับตนเอง ผู้อื่นไม่สามารถปฏิบัติแทนตนเองได้ พระพุทธเจ้าจึงทรงสอน อัตหิ อัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน ตนต้องเป็นผู้หยุดความอยาก หยุดการมาเกิด แล้วก็จะได้หยุดความแก่ หยุดความเจ็บไข้ได้ป่วย และหยุดความตายได้ พระพุทธเจ้าและพระสาวก ถึงแม้ว่าท่านจะสามารถหยุดการเกิด หยุดความแก่ หยุดความเจ็บ หยุดความตายได้ก็ตาม แต่ท่านไม่สามารถที่จะมาหยุดการเกิดแก่เจ็บตายของพวกเราได้ ไม่มีใครหยุดการเกิดแก่เจ็บตายของพวกเราได้ นอกจากตัวของพวกเราเอง เราจึงต้องเป็นผู้ที่เจริญเครื่องมือที่ทรงเรียกว่ามรรค มรรคแปลว่า ทางที่จะพาไปสู่การยุติของการเกิดแก่เจ็บตาย ด้วยการทำทาน ด้วยการรักษาศีล ด้วยการภาวนา ถ้าได้เครื่องมือทั้งสามชนิดนี้ ก็จะสามารถที่จะหยุดความอยากต่างๆได้ เมื่อหยุดความอยากต่างๆได้หมด ก็จะหยุดความเกิดแก่เจ็บตายได้ ก็จะได้มีแต่ความเจริญด้วยบรมสุข บรมสุขคือจิตที่ไม่ต้องกลับมาเกิด จิตที่มีความสุขที่ยิ่งใหญ่ บรมสุขแปลว่า ความสุขที่ยิ่งใหญ่ หรือความสุขที่สูงสุด เป็นความสุขที่ไม่มีวันสิ้นสุด เป็นความสุขที่ไม่มีวันเสื่อม ไม่มีวันหมด ไม่เหมือนกับความสุขที่พวกเราหากันอยู่ เป็นความสุขที่เรามีได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น เป็นความสุขที่พอได้มาแล้วก็หมดไป เวลาเราได้เสพ รูป เสียง กลิ่นรส โผฏฐัพพะ เราก็จะมีความสุข พอเราหยุดเสพ ความสุขนั้นก็หายไป ปล่อยให้ใจของเราอ้างว้างเปล่าเปลี่ยว ปล่อยให้ใจเกิดความอยากที่จะมีความสุขแบบนั้นอีก ก็ต้องไปเสพรูป เสียง กลิ่นรส โผฏฐัพพะอีก เสพเสร็จมันก็หมดไป หมดไปก็ต้องเสพใหม่ เพราะมันไม่ได้ทำให้อิ่ม ทำให้พอ มีแต่จะทำให้อยากเสพไปเรื่อยๆ เหมือนกับการเสพยาเสพติด ถ้าเสพแล้วก็ต้องเสพไปเรื่อยๆ เวลาใดที่ไม่ได้เสพ เวลานั้นก็จะไม่มีความสุข แล้วถ้าไม่ได้เสพก็จะเกิดความทุกข์ขึ้นมา ความสุขที่แท้จริง อยู่ที่ความสงบของใจ ไม่ได้อยู่ที่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ไม่ได้อยู่ที่การได้เป็นอย่างนั้นได้เป็นอย่างนี้ ไม่ได้อยู่ที่การได้เป็นประธานาธิบดี เป็นพระเจ้าแผ่นดิน เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นรัฐมนตรี เป็นอะไรต่างๆ ที่พวกหูหนวกตาบอดทั้งหลาย อยากจะเป็นกันนั่นเอง คือความหลง เพราะว่าเป็นอะไรมันก็เป็นความสุขชั่วคราว ขณะที่เป็นก็มีความสุข แต่พอไม่ได้เป็นก็กลายเป็นความทุกข์ไป เพราะว่าไม่มีใครจะเป็นไปได้ตลอดนั่นเอง เพราะร่างกายมันถูกสาป ให้แก่ ให้เจ็บ ให้ตาย พอร่างกายตายไป การเป็นอะไรต่างๆก็หมดไป เป็นมหาจักรพรรดิ เป็นพระมหากษัตริย์ก็หมดไป เป็นประธานาธิบดี เป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องหมดไป พระองค์จึงพิจารณาเห็นว่า การไปหาความสุขนอกจากความสงบนี้ จะไม่ใช่เป็นวิธีที่จะได้ความสุขที่แท้จริง เป็นการได้ความสุขปลอม เพราะว่าเป็นความสุขที่จะต้องเสื่อมหมดไป แล้วก็กลายเป็นความทุกข์ ในที่สุด พระองค์ทรงค้นพบว่า ต้นเหตุของความทุกข์ก็คือความอยากนี่เอง เวลาอยากนี้ ใจจะกระเพื่อมขึ้นมา ใจที่มีความสงบ มีความสุขอยู่ดีๆ พอไปเกิดความอยากขึ้นมานี้ ความสุขที่ได้จากความสงบนี้จะถูกทำลายไป เหมือนน้ำที่นิ่ง พอโยนก้อนหินลงไป ก็จะทำให้เกิดคลื่นขึ้นมาทันที น้ำที่นิ่งก็จะหายนิ่งไป ใจที่สงบพอเกิดความอยากขึ้นมา ก็จะเกิดการกระเพื่อม เกิดความไม่สบายใจขึ้นมาทันที พระองค์จึงทรงเห็นพระอริยสัจสี่นี้เอง เห็นว่าความทุกข์ใจ การกระเพื่อมของใจ ความไม่สบายใจ นี้เกิดจากความอยากทั้งสามตัวนี้เอง คือกามตัณหา ภวตัณหา และวิภวตัณหา และการที่จะกำจัดตัณหาทั้งสามนี้ ก็ต้องใช้ความจริงสอนใจ สอนให้รู้ว่า อย่าไปหาความสุข ทางตา หู จมูก ลิ้นกาย เพราะว่ามันเป็นความสุขชั่วคราว มันจะต้องมีวันเสื่อม และมีวันหมดไป ถ้าไปหาความสุขทางร่างกาย ก็ต้องหาอยู่ไม่มีวันสิ้นสุด พอร่างกายอันนี้ตายไป ก็จะไปหาร่างกายอันใหม่ เพื่อที่จะได้เอามาใช้เป็นเครื่องมือในการหาความสุขใหม่ แต่พอได้ร่างกายอันใหม่มา ก็ได้ความแก่ ความเจ็บ ความตายตามมาด้วย มันก็จะเป็นอย่างนี้ไป อย่างไม่มีวันจบสิ้น ได้ร่างกายอันนี้ ก็เอามาใช้ในการหาความสุขต่างๆ พอมันแก่ เจ็บตาย ก็ต้องทุกข์กับมัน แล้วพอตายไป ก็กลับมาหาร่างกายอันใหม่อีกอย่าง ที่พวกเราเป็นกันอยู่ทุกวันนี้ เราได้ร่างกายอันนี้มา ไม่รู้ว่าเป็นร่างกายที่ลำดับที่เท่าไหร่แล้ว ถ้ามีการจดบันทึกไว้ มันจะเป็นแบบล้านล้านร่างกายมาแล้ว คิดดูก็แล้วกันว่า น้ำตาที่พวกเราหลั่งในแต่ละภพแต่ละชาตินี้ หลั่งเพราะความทุกข์ที่เกิดจากการต้องมาเจอ ความแก่ ความเจ็บ ความตาย เจอการพลัดพรากจากกันนี้ น้ำตาที่เราหลั่งในแต่ละภพแต่ละชาตินี้ ถ้าเราเอามารวมกันแล้ว มันมากยิ่งกว่าน้ำในมหาสมุทรเสียอีก คิดดูก็แล้วกันว่า ชาตินี้เราร้องไห้ถึงขันหนึ่งไหม น้ำตาที่เราร้องนี้ แล้วคิดดูว่าเราจะต้องมีภพชาติกี่ภพชาติด้วยกัน ถึงจะมีน้ำตามากกว่าน้ำในมหาสมุทร นั่นแหละ คือปริมาณจำนวนของภพชาติที่พวกเราได้มาเกิด มาแก่ มาเจ็บ มาตายกัน แล้วจะเป็นอย่างนี้ไปไม่มีวันสิ้นสุด ถ้าเราไม่ได้มาพบกับพระพุทธศาสนา ไม่ได้มาพบกับพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เราจะไม่รู้จักวิธียุติ การเกิดแก่เจ็บตายนี้ได้เลย แต่ถ้าเราเกิดมาแล้วได้มาพบกับพระพุทธศาสนานี้ ถือว่าเป็นโชคอันมหาศาล และเป็นสิ่งที่ยากยิ่งกว่าการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง100 ครั้ง1,000 ครั้งเสียด้วยซ้ำไป คิดดูก็แล้วกันว่าการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนี้แต่ละครั้งยากเพียงไร ตั้งแต่เราเกิดมานี้เราเคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันหรือยัง แล้วคิดดู ถ้าต้องถูกรางวัลที่หนึ่งเป็น100 ครั้ง1,000 ครั้งนี้ มันจะยากขึ้นไปอีกขนาดไหน ถ้าเราคิดว่าการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง100 ครั้ง1,000 ครั้งนี้ยากแสนยาก การที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วได้มาพบกับพระพุทธศาสนานี้ ก็ยากยิ่งกว่าการถูกลอตเตอรี่เป็นล้านเท่าเสียด้วยซ้ำไป เพราะนานๆจะมีพระพุทธศาสนาจะมาปรากฏขึ้นสักครั้งหนึ่ง ช่วงระยะเวลาของพระพุทธศาสนาแต่ละพระพุทธศาสนานี้ จะทิ้งช่วงเป็นกัป คำว่ากัปนี้ เป็นเวลาที่เราไม่สามารถเขียนได้ด้วยตัวเลข เขียนไป จนมือเมื่อยก็ยังไม่ได้หนึ่งกัป ก็คิดดูแล้วกันว่าการที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์แต่ละครั้งนี้ เรามาเกิดบ่อยไหม แล้วจังหวะที่เรามาเกิดนี้จะมาเจอกับพระพุทธศาสนาได้หรือไม่อย่างไร ก็ลองเปรียบเทียบดู เวลาเราขับรถไปจอดอยู่ที่ติดไฟแดงอยู่ แล้วเราสังเกตดู รถที่อยู่ข้างหน้าข้างหลังข้างๆเรา ดูสี่คัน แล้วลองจดทะเบียนหรือจดสีของรถไว้ แล้วลองไปดูว่าโอกาสที่จะมาเจอสี่คันนี้อีกในไฟแดงข้างหน้านี้จะมีไหม จะเป็นไปได้ง่ายหรือยากอย่างไร เคยเจอรถสี่คันที่เราเจอกัน ในขณะที่เราติดไฟแดงไหม นั่นแหละก็คิดดู การที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วมาพบกับพระพุทธศาสนา มันก็ยากยิ่ง กว่าการไปเจอรถสี่คันที่เราเจอ ในที่เราติดอยู่ที่สี่แยกไฟแดง ดังนั้นการได้มาเจอพระพุทธศาสนานี้ต้องถือว่าเป็นโอกาสครั้งเดียวในชีวิตของการเวียนว่ายตายเกิดของเราเลยก็ได้ โอกาสที่จะได้อย่างนี้จึงยากมาก อาจจะต้องรอไปอีกหลายล้านภพหลายล้านชาติด้วยกัน ถ้าเราไม่รีบตักตวงประโยชน์ที่เราพึงจะได้รับจากพระพุทธศาสนานี้ เราก็จะเหมือนกับว่าเสียสิ่งที่มีคุณมีประโยชน์กับเราไปโดยใช่เหตุ เราสามารถที่จะตักตวงประโยชน์จากพระพุทธศาสนาได้เต็มที่เลย ทุกคนมีสิทธิ์ยุติการเกิดแก่เจ็บตายได้ ถ้ามีพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นหญิง เป็นชาย เป็นเด็ก เป็นผู้ใหญ่ เป็นนักบวช หรือเป็นฆราวาสไม่สำคัญ เรื่องของเพศนี้ไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่าจะหยุดการเวียนว่ายตายเกิดได้หรือไม่ แต่สิ่งที่จะบอกก็คือ 1. ต้องมีพระพุทธศาสนา 2. ต้องปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธศาสนา ถ้าปฏิบัติตามแล้ว ก็ยุติการเวียนว่ายตายเกิดได้ภายในภพนี้เลย อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงสอนพระภิกษุว่า ถ้าปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์แล้ว ไม่7 วันก็7 เดือน ไม่7 เดือนก็7 ปีเป็นอย่างมาก จะสามารถยุติการเกิดแก่เจ็บตายได้อย่างแน่นอน